จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักค่ะขนมที่ขึ้นชื่อนะคะในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาไม่ทราบว่าคุณรอดีรู้จักหรือเปล่าคะ
รู้จักครับ
ตือคาโกยังไม่ได้บอกเลย
เอ่อเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ก็ได้ ได้นำเสนอแล้วในรายการพยากรณ์ปี
อ๋อ อ๋อค่ะตือคาโกนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันดีว่าขนมขาหมูนะคะก็ถือ
อ่า <chuckles> อร่อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกขนมขึ้นชื่อนะคะของในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะเขามีน้ำจิ้มสูตรลับพิเศษเคล็ดลับความอร่อยด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ตือคาโกนะคะเป็นของทอดทานเล่นของชาวจีนในช่วงกินเจก็กลายมาเป็นขนมสุดอร่อยของเมืองเบตงค่ะที่นักชิมความอร่อยในระดับตำนานของชาวจีนแต้จิ๋วนะคะตือคาโกค่ะเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วตือคาแปลว่าขาหมู โคค่ะแปลว่าหั่นเป็นชิ้นบางคนนะคะจึงเรียกขนมนี้ว่าขนมขาหมูนั่นเองค่ะซึ่งเป็นลักษณะของขนมที่ทำมาจากแป้งผสมเผือกทอดกรอบในแม่พิมพ์กลมๆ ออกมาดูก็เหมือนกับลายเนื้อบริเวณของขาหมูหั่นกลมนั่นเองค่ะคุณก้อยนะคะเจ้าของร้านบอกว่าร้านตือคาโกเมืองเบตงเปิดมาได้ไม่นานค่ะตั้งชื่อร้านตามขนมแล้วก็ที่ทำเลที่ตั้งอยู่ร้านบ้านขนมบ้านหวดนะคะอำเภอเมืองเบตงคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันดีค่ะตือคาโกร้านนี้แป้งหนาเผือกเยอะน้ำจิ้มเปรี้ยวอมเผ็ดนิดๆค่ะโรยด้วยถั่วลิสงบดละเอียดราคาชิ้นละสิบสองบาทเท่านั้นเองค่ะหรือว่าจะซื้อเป็นชุดก็ได้นะคะชุดเล็กสามชิ้นสามสิบห้าบาทส่วนชุดใหญ่นะคะหกชิ้นในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็แม่ค้านะครับก็บอกด้วยนะครับว่าบรรยากาศในช่วงนี้ก็ค้าขายดีมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียนะครับที่มาเที่ยวเบตงเป็นจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นะครับเพราะว่าเบตงเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากประเทศมาเลเซียนะครับก็มีคนมาซื้อกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับซึ่งรายได้ที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราในขณะนี้นะครับแล้วก็มีความสนใจที่จะไปซื้อนะครับก็สามารถที่ไปซื้อกันได้นะครับโดยร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่หลังร้านบ้านขนมบ้านห้วนบ้านหวดนะครับซอยกวงเล้งในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเบตงนะครับจังหวัดยะลาโดยเขาเปิดร้านตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นของอร่อยอีกหนึ่งอย่างนะคะในพื้นที่ของอำเภอเบตงมีโอกาสก็ลองไปชิมกันดูค่ะ
อืม